สบายดีพี่น้องแหงก็เอามากินเนี่ย สบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนสบายดียามแรงพี่น้องจ้า ยินดีหับสมสองของน้องพาโศกพี่น้องปลาตุ่ต้มปลาคอใหญ่จนเปื่อย
แม่ เฮาว่าภูมิแพ้ก็คือนะ
เป็นอะไร
อืมคัน
ฮะ
คัน
อ้าว
เป็นตุ่มน้อยๆ
กินยาแก้แพ้นะน้ำ
แต่คันดัง
มันอากาศร้อน
คัน
อืม
ทางนี้คัน
อืม
แต่เก่าก็เคยเป็น
ภูมิแพ้ขึ้นก็กินยาแก้แพ้น้ำมีบ่แพ้ยาแก้แพ้บ่ เป็นเหลือง
กินไปกับลักษณะคนในใจ
เฮ้ย ขอยาเด้อมันสิบ่
ๆอาหารแรงครับพี่น้อย
คือรักคือเอาคือเอา
ต้มปลาคอใหญ่ เดินมาเดินมากินนำกันเด้อ กินข้าวแรงพี่น้อย กำลังจอยแจ่วผักพริกดิบ
แล้วนี่ก็แดดแห้งมันเดือดไปใส่
ต้มปลาคอใหญ่ใส่ส้มมะแดง ปนไข่แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ
เจียว
กินข้าวแรงนำกันเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน
นี่หอดวกไผ่ไปได้ไหมขี่รถไปกิน
บ่ได้
ปลาดกล้วยสุกเขียว
กล้วยก็โคตรยาวเลยมึง
อืม
โคตรยาวเลยเด้
เมื่อเอาตีนิดยังวีหนึ่งลุงว่ะ
อยู่ใส่
อยู่บ้าน เราเอาขึ้นไว้ในเฮือนครัว
มือหอดบ้าน
เอาเมื่อแต่เช้า
ยังวีหนึ่ง
อืม
หรือยังเครือหนึ่ง
กินเลยพี่น้องมาเด้อ
ใช่
นี่ ร่างก้าคุณอ่านแล้วเราจะสิมาแล้วบอกให้ไปเอามาที่โลด ปลูกมักแต้งแรกยังสิชวนมิดเมื่ออันกลนเอามันอยู่
คนมันใส่
อยู่บ้านไหม
กินในสัตว์
อ้าว ไอ้ตัวหนาเฮือนกับในขางเฮือนปะฮะ มันจะพลังนั่นน่ะ ตั้งแต่หัวบางใหญ่บางใหญ่
บ่แม่นต้นบ่
ต้นฮะ
บ่แม่นต้นกินได้บ่
อืม
มันต้นขาย
ว่าทำแค้นโป่งทำพี่แข่งหัวมัน หัวบางใหญ่เลย อ๋อใช่ไหมเอา
ไปเลยไปลูก
ไปแล้ว
มีข่าวเด้อเพิ่งเด้อ ปอกเขาใหญ่
ใช่
เอาสิ ตัวเขาเย็นเดินไม่ไหว
เมื่อเขาเรียนมันก็ไล่จะเจอ ไอ้ว่าเขา
ต้องเอามันมาส่ง ไข่มันมาไข่สดแหละ บอกสิกินบ่ ไข่ปลา มามาให้น้องเบิด ใหญ่ไม่ต้อง
ซีมแล้วนะ สาตัดนะ
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บเลยนะได้แซ่บ อืม เป็นอะไรแซ่บ <laughs> ยับโป๊ะเลยว่ะ เออ
ยกขึ้นจังหน่อยเขาจำหักปิ่นลงนึงเขาจังมาจำหัก
มันสิไปเอาจะมาได้หมด สิบสองไปแล้ว
อ่า
โอ้ยมันหัวยาวไร ไปซ่อมหมดไป
สืบสอบ
กระสอบ
แต่กระสอบหัวอาหาร โม่เฉย
ต้องเปื่อยโหดกล้องกันอุ้ยปุ้ย
เอ๊ะ อืม
เอา
พัดลมหมมา
ลุงดอนบาง
น่ะ ลุงว่าลุงโดน หมมากับหมมาพี่มานั่งทางนี้ฉันมานั่งอยู่นอกพี่มันจะถือมั้ย
จบปลาบ่ซอสเผ็ด
สอสอ ต้องมาสอแห้งไรกว่าพี่พี่มานั่งเออ เออมันถือพัดลมก็ไปอีกเพื่อจิปอนเนี่ย เออเด็กถือบ่บัน ถือบ่ น่า โอ้ยขี่โผ
ตอนหนังมันสอบหน่อย
อุ้ย ขี่โผ หน่อย กินข้าวกับตัว
เปิดมาเคลื่อนบูดบ่
ไม่ละ
มันอาจจะเอามาปนใหม่มันมีปลาดุกป่นใส่มันจะแซ่บ
อืม
กล้วยหมากหมูมาเอื้อมจะไปสาย หืม กินน้ำนี่
อืมไม่เลยก็
มันบุกินอะไรนะกินข้าวก่อน
เอาตัวหน่อย
น่ะเละน่ะเป็นยังไง อ่ะดูซะ
ไม่มีไม่ได้ไลฟ์ไม่มีเลย
ไม่มีแปลว่าอะไร
ไม่ได้ไลฟ์ไม่มีเลย
อืมไม่ต้องพามันมาเนาะอ๋อมันยังกับชีครับ
คนเป็นตัว
สาวสองข่าว
ไปดูคนจะได้ทำไรให้ขาด ลงไปดัง คนเรื่องไปปั้นปลามาของเขาไปปั้นปลาโหแต่ปลาเขาใหญ่เลย เอาปลาเขาใหญ่แล้วเขาลงไปตึกสองบาท โอ้มันแต่ปลาเขาใหญ่แล้วเรา
โอ้ไป น้องไผ่ตัวไหน น้องมาใช้บ่ น้าคางหัวนั่น นี่ก็ไผ่นะก้นไผ่บ่ น้องก่อนนั่ง อืม เราไปขอตึกปลาดุกปลาดุกเปาะบ่อนเลยจ้ะ มันเป็นแล้วปลาดุกบ่อนอะไรอะไรหู
ปลาบ่
เราปลาดุกบ่อนเหรอ
เอาไปยัง
เรามาเป็นหัว เอามาอีกหัว ไปหัวเขา หัวเขามันมัน
เอาเหมือนหูแล้วอ่ะคน มีมาตึกแห่อาหารมาหายแม่ หายแม่พอไปใช้ ไม่แห่ ตึกใช่หรอ หน้าพอแล้วเอาแหละ ออกมาครับดีแล้วไป
เราโทรไปขอสิ
ผมมอง ถึงปลาเค็งปลาคอจะเอาเด้อเอาแต่ปลาดุก
แห้งออกปลาเค็งตัวใหญ่ครับ เอาบ้าปลาเค็ง ปลาอะไร
ตัวใหญ่ก็เอาแล้ว
ติ
อืมเป็นไรอีก เอาเอาไปทำ
ใช่ไหม
แม่ ได้
ยังเถอะ
ก็ต้องใช้มันเหมือนตรงไหนนะ
มา
ว้าว
มึงเนี่ย
ป้าน่ะมันยังมีหลายอยู่แล้วมันบ่ น้ำยัง
เบิดแล้ว
น้ำยังเลย
เอาเงิน
อิ่มแล้ว
เงินขา
บอกมันบกเลย
อยู่กับแดดกับลมอยู่บวกกันไป
น้ำน้ำอ่างเป็นน้ำเบิด ไม่ได้เปิด
เขาแล้ว อิ่มเขาแล้ว
เป็นบาร์เป็น
อิ่มแล้วกินเอง
โลกเอาบอกไข่ป้านี่โลก
ก็เออ
เออ นี่บอกข่าวไข่ป้า
ไปอีก
<laughs> อืมก่อน เอาลงมา
เจ้า
ไข่ปลาเนี่ย
ดี อ่า ให้แม่ป้อน ให้แม่ป้อน เขาเขา
เออ เขาก้อนจังหน่อยโทษครับ
ใจเขาแล้ว
อืมใส่เขาเลย
เอานี่
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
แซ่บบ่